สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ หวย 17 กุมภาพันธ์ 65 เลขเด็ดงวดนี้ เจ้าพายุมาแล้วโค้งสุดท้าย ย้ำเด่น 2 เลขนี้ หวย 17 กุมภาพันธ์ 65 เลขเด็ดงวดนี้ หวยออก หวยงวดนี้ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล เลขเด็ด เจ้าพายุ วุฒินันท์สอนศรีมาแล้วโค้งสุดท้าย เผยครบ 3 ตัว 2 ตัว ย้ำเด่น 2 เลขนี้ หวย 17 กุมภาพันธ์ 65 เลขเด็ดงวดนี้ 17 กุมภาพันธ์ 65 เนสกาแฟศรีนครปล่อยแล้ว หวย หวยเด็ด หวยออกวันพฤหัสบดี ตรวจหวย 17 กุมภาพันธ์ 2565 หวยเลื่อนออก หวยคมชัดลึก คมชัดลึกออนไลน์ โค้งสุดท้ายแล้วกับการประกาศผลรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 เหล่านักเสี่ยงโชคทั้งหลายยังมีเวลาเหลือที่จะมองหาเลขเด็ด เตรียมเป็นเศรษฐีรายใหม่ พร้อมทั้งยังเป็นแนวทาง หวยออมสิน หวยธกส ผลฉลากออมทรัพย์ หวยฮานอย หวยลาว หวยลาววันนี้ หวยลาววันนี้ออกอะไร ผลหวยลาว หวย 17 กุมภาพันธ์ 65 เลขเด็ดงวดนี้ และแล้วก็มาถึงโค้งสุดท้ายของวันประกาศผลฉลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ตอนนี้หลายคนก็มีเลขเด็ดในใจกันอยู่แล้วแน่นอน และหนึ่งในนั้นหลายคนก็พูดถึงเลขเด็ดของเจ้าพายุ คุณไก่ วุฒินันท์สอนศรี ซึ่งก่อนหน้านั้นได้ให้เลขเด็ดประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ไว้ได้แก่ เด่นบน 3 8 เด่นล่าง 5 8 3 5 8 5 7 5 4 5 3 5 3 2 3 8 3 6 0 3 0 8 และล่าสุดหวย 17 กุมภาพันธ์ 65 เลขเด็ดงวดนี้ หวยออกวันพฤหัส หวยเจ้าพายุ คุณไก่ วุฒินันท์สอนศรีได้เผยเลขเด็ดประจำงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ไว้แล้ว ผ่านเฟซบุ๊กวุฒินันท์สอนศรีงานนี้ขอย้ำอีกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงโชคด้วยนะครับ โดยเลขเด่นนั้นได้แก่ เด่น 5 6 รอง 2 6 5 2 0 5 0 6 2 5 2 6 3 5 3 6 และ 69 ขอบคุณข้อมูลและภาพจากวุฒินันท์สอนศรีและขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ